ซื้อให้ยังคะ
ซื้อแล้วเดิน ซื้อบัตรแล้ว
พี่ปัง
พี่ปัน พี่ปัน โอเค เข้าไปเลย
เอายางมา มาถ่ายรูปกับปู่ด้วยมาปู
เรามาเลยนะ
ป้าถ่ายรูปมาพี่ปันถ่ายรูปให้หน่อยปัน
โอเค ตามพี่ปันไปเลยนะพี่ปันจะพาไปเที่ยวครับ
นี่ถ่ายกับปู่หน่อยปู่ยังไม่ได้ถ่ายนี่
นี่มี พี่นักเรียนมาทัศนศึกษาด้วยครับ ตามพี่ปันไปเลย อ่ะพี่ปันนำเที่ยวหน่อยครับ พี่ปันจะพาเดินขึ้น พี่ปันนำทางลูกโอ้เข้าไปเลย ตามพี่ปันไปครับ โอ้สั่นไว้ภาพสั่นภาพสั่น เข้าประตู
ตูและกำแพงแก้ว ซุ้มประตูหรือ
อ๋อ อัน โอ้ พี่ปันมีเลขอะไรบ้างนี่ มีเลขอะไรบ้างลูก
70
70โอเค
1
เดินไปเรื่อยๆลูก นู่นมันจะเป็นทางออกทางนู้นอยู่ นี่ประตูชั้นที่2มีหลุมด้วย นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นครับเนี่ย นี่ชั้นแรกทางออกเข้าสู่ปรางปราสาทชั้นที่2พี่ปานพูดหน่อย นี่ ปาน พี่ปานตอนนี้อยู่ที่ไหนนี่
โคราชไหม
โคราช
ปราสาทหินพิมาย อันนั้นตัวปรางปราสาทเลยนะครับชั้นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อ ตาม พี่ปันกับน้องขวัญไปนะครับ ไปชมปรางปราสาทครับ นี่ สองพี่น้องกำลังคุยอะไรกันอยู่ น่าจะแบ่งน้ำกันกินอยู่
เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างซุ้มประตูทางเข้า
อ๋อข้างบนมันเขาเรียกว่าอะไรนะข้างบน
ด้าน ศาลาทางเดิน
อ๋อชาลาทางเดิน ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ละลาย
ตรงจะเป็นสระน้ำเนาะ สระน้ำเขาเรียกว่าบารายลูกบาราย มันจะมีบารายมีสระ1 2 3แล้วก็4 4สระมีบาราย4สระ อยู่ก่อนปรางปราสาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูปราสาทกัน
ไม่เดี๋ยวหนูจะอะไร
ทางเข้าครับ
ขั้น ซุ้มประตูและระเบีย
ระเบียง
งโค้ด
โอเค
จะนั่งเรียงกันดีนะ
โอ้โห
น้องขวัญกับพี่ปังนั่งตรงกลางโอเคไหม เอาแล้ว หมดอีกคนแล้วเร็วเร็ว น้องขวัญกับพี่ปังนั่งตรงกลางแล้วก็
นี่ระเบียงคดครับผม นั่งพักก่อน ระเบียงคด นี่เขาบอกว่าเป็นหลุมบรรจุวัตถุมงคลครับ
เอาพี่ปันอ่านซิว่าคืออะไรครับลูกอ่านซิตรงนี้
หลุมตัวนี้ วัตถุมงคลลูก ใช่ บรรยากาศรอบๆกำแพงครับ